ได้รถมาใหม่ครับทุกคน เดี๋ยว 10,000อัพเครื่องไว้ก่อน เน้นเครื่อง เน้นเครื่อง อะไรอีก 2,000 เกียร์บ็อกคืออะไร ไอ้ดาวโฟคืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่จำเป็น ใส่บูทอย่างเดียว เนี่ย ติดบูทฮะ ไปครับผม จะแรงแค่ไหนอะคันนี้ โอ้โห คันสีเขียวผมแรงจริง นี่ฮะ ทางเรียบแรงว่ะคันนี้ นิ่งมาก รถนิ่งมากทุกคน ซื้อมา 80,000 นะคันนี้ ดูฮะว่าจะถึง 3,000 ไมล์ไหม 3,000 เมตรไหม ทำไมเหมือนดูทรงจะไม่ถึงเลยวะ ต้องดูจังหวะตอนขึ้นเนินสูงๆกว่านี้ รอจังหวะนี้ไหม เหมือนมันมีแรงอยู่นะ ต้องรอดูอีก มันเสียวๆอยู่ครับทุกคน เหมือนไม่พุ่งเหมือนคันวิบากของผมอะ ไอ้สีเขียวอะอีกคันหนึ่ง ผมขับรอบที่แล้วเหมือนมันเอาคอมมารีใหม่เลย ไปยาวๆครับผม นี่แค่เบสิกนะครับ 700 เมตร ถ้าไม่อัพเครื่องนี่คงอืดน่าดู ทำไมผมรู้สึกมันเป็นอืดๆนะทุกคน ผมไม่รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นเลยนะ ถ้าเป็นของจริงผมว่าพังหมดแล้วโชคเชิงเลย เหมือนรถไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ไม่รู้มันแรงจริงไหม นะครับ ขึ้นเนินละทีนี้ แต่มันมีกำลังอยู่นะ แต่ทำไมรู้สึกมันเหมือนรถมันมีกำลังนะครับทุกคน 1,300 ละ เอาหน้าไปกระจิ้มเลย ก็เหมือนมันมีกำลังนะ หรือมันได้ความการทรงตัว มันมี traction control ขับ 4 เปล่าคันนี้ แล้วหน้าก็ไม่ค่อยลอยด้วย คันนี้เหมาะกับการวิบากเหรอ ต้องลองเอาไปคับดู อย่าไปแข่งแบบคับดูฮะ เดี๋ยวจะลองดูสักตา นี่ติดโบอย่างเดียวนะเนี่ย ติดโบช่วยบูท เวลาขึ้นเนินก็จะช่วยส่ง เพิ่มอัตราบูท อัตราเร่งด้วย อารมณ์เหมือนติดคันเร่งไฟฟ้า ช่วยบูท ช่วย คันเร่งอะฮะ ให้มันไป ได้ดั่งใจหมาย เนี่ย เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะ มันก็ขึ้นได้ แต่มันจะช้ามากตอนจังหวะขึ้นเนิน แต่นิ่ง นิ่ง รถนิ่งมากครับทุกคน ต้องลองมอไซค์สักตาไหม นิ่งมากดูดิ ขึ้นเป็นแบบเนิบๆแบบ มันชิลนะ โอ้โห หัวเกือบกระแทก เกือบกับกระแทกกับหน้าผา หินย้อยวะ ถ้ากระแทกเมื่อกี้นี้ชาปนกิจเลยฮะ ไม่ถึง 3,000 เมตรเลยฮะ น่าจะจบที่เท่าไหร่อะ 2,100 900 900 ทุกคน 900 ทุกคน 800 ละ เป้าหมายเรา 3,000 จะถึงไหม น้ำมันเต็มถังอยู่ รอบที่แล้วผมก็ขับแบบนั้นแหละ ไอ้แบบคันเขียวแหละ คือการแข่งแรลลี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเคยเอารถคันไหนมาแข่งครับ มันก็จะมีรถรุ่นนั้นนะวิ่ง ก็เป็นสไตล์เราขับ แล้วมันก็จะตายอยู่ตรงนั้นที่เราตายครับ เหมือน อารมณ์เหมือนเอามารีใหม่ รีเมคใหม่ remaster ใหม่ครับ นี่ลองดิ ไม่ได้วะทุกคน อันตรายละเส้นนี้ ใช้แรงส่งนิดนึง ไม่ขึ้นว่ะ ต้องส่งอีก ยากยาก ส่งเพิ่มอีก โห ต้องส่งเยอะเหมือนกันนะ มันไม่นิ่ง ไม่เหมือนคันเขียว คันเขียวนี่จวด ขึ้นไปเลย พุ่งขึ้นไปเลย ชิวๆ แต่ตัวนี้มันต้องใช้แรงส่ง ต้องเดี๋ยวจบเกมนี้จะออกไปดูว่า มันใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ อัพเลเวลเครื่องเท่าๆกันไหม เพราะคันเขียวค่อนข้างทั้งอัพเลเวลเครื่องทั้งติดทั้ง boost ทั้ง ติด boost 2ตัว ติด boost 2ตัวแล้วก็ติดคันเร่งไฟฟ้าด้วย หนึ่ง อ้าว จะ 3,000 ไมล์แล้ว โอเค โอเค โอ้ 3,000 แล้วทุกคน พิชิตได้ละ ภารกิจของผม นี่ตรงนี้ทีนี้นี่จะขึ้นได้ไหมนี่ เสียวเหมือนกันนะนี่ผมแตะไม่ปล่อยเลยเนี่ย โอ้ดีมีเนินให้พัก คือแตะห้ามปล่อยอ่ะทุกคน พอมันลงก็ลงจริงนะทุกคนนะ อย่าถอยหลังก่อนถอยหลังนิดนึง ไม่ได้ว่ะไม่เหมือนคันเขียวจริงเดี๋ยวจะ น้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยทุกคน ขึ้นไม่ได้อะทุกคน คือกำลังไม่ถึงยอมรับว่า คันนี้กำลังไม่ถึง หมดละน้ำมันหมด โอ้โห จบที่ 3,100 คือต้องทำเครื่องไอ้เนี่ยคือต้องทำเครื่องเพิ่ม เดี๋ยวออกมาดูกันเดี๋ยวผมพามาดูว่าไอ้คันนี้นะครับ ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้เลเวล6นะ เลเวล4เอง นี่ติดมันติดได้2ตัวไง แล้วเดี๋ยวผมติดบูทตัวหนึ่งนี่ไงแล้วก็ติดโบตัวหนึ่งนี่โทโบนะ นี่ บูทโบ แต่ไอตัว คันใหม่ ติดได้แต่โบเพราะว่าไอตัว พลังเต็มต้องรอให้ครบ36ก่อน ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ สวีดัสสวัสดีรอบดึกครับผม มา เดี๋ยวเรามาโซโล่กันรอบดึก แข่งครับก่อนสักตา รับของรางวัลนะครับ รับของรางวัล มาไปกันยาวๆ <coughs> ต้องเก็บ 80,000 ยังไม่อยากอัพอะไร ไป แข่งเราแรงกัน เร็วเกิน แบบ เร็วจริงครับทุกคน ผมแพ้เลย ธงชาติชิลีมั้ง เขาเร็วมากยอมรับ สู้ไม่ได้เนี่ย ขาดในขาดเลย คือขาดจริงๆ อื้อหือเขาเร็วจริง เร็วจริงทุกคน ผมยอมรับเลยว่าเขาเร็วจริง โอ้เร็วมากเลย คน คือทิ้งขาดครับ รถสุดท้าย น่าจะเห็นที่2แล้วแหละ เท่าที่ดูทรงนะทุกคน 2มาแล้วทุกคน เขา ชนะ3ไป2ตารวดแล้วไง คือเขาไม่หวังละ ผมรู้อยู่ ไม่มีใครหวังเนาะ น่าจะที่2ฮะ ที่1โหพลิกเกมพลิก มาแรลลี่ครับ ยาวๆฮะอีกแค่ไม่กี่ร้อยฮะ รถแรงสุด เดี๋ยวถอดอะไรกัน ถอดออปชั่นไง อันไหนใส่ถอดเราให้หมด ไหนเพิ่ง คันนี้ แรลลี่ ครับ100 4,600รับไหม โบคู่แล้วก็ ดูด เอาไว้ดูดน้ำมัน ติดโบมา ก็ต้องวิ่งไกล เพราะว่าตัวดูดสำคัญมากทุกคน ต้องการ 2,500 เมตร ไม่รู้จะถึงไหมนะทุกคน อัดกันยาวๆนะ คือวิ่งสบายเลยเพราะติดแถบแม่เหล็กไว้แล้ว คือดูดอย่างเดียว ยวครับทุกคน เต็มที่ฮะ ยาวไปครับผม วิ่งล้อเดียวยาวๆฮะ จัดไปครับทุกคน ดูดได้แบบไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงถังน้ำมันเลย หาเงินให้ได้ 80,000 อ่ะตอนนี้ อากาศหนาวช่วงนี้ ดูทรงจะเป็นหวัดฮะ ตอนนี้วิ่งเท่าไหร่ละถึง 1,000 เมกยัง ยังไม่ถึงนะทุกคน พันละ พันละ โอ้นึกว่าจะคว่ำไปข้างหน้าทุกคน เสียวเหมือนกัน นี่ ไม่ต้องแตะเบรกเลยครับทุกคน ลากกันยาวๆ ความหวังของผมนะรอบนี้ผมต้องการ 2,500 นะ บอกตรง ใจเย็นใจเย็น ไม่แตะเลยเบรกอะ กดอย่างเดียว นี่ขึ้นยาวๆครับทุกคน ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมได้ฮะได้ฮะโอ้โหไม่แตะเลยฮะทุกคน ได้อยู่ ต้องใช้กำลังหน่อย สบาย ได้ไหม 2,500 เป็นห่วงแต่น้ำมันเดิมๆเนี่ยนะผมว่านะ ภารกิจผมก็ตั้งเป้า 2,500 นะทุกคน เดี๋ยวเอากำลังหน่อย ไปได้ ชิลอยู่ชิลอยู่ ชิลอยู่น้ำมันเหลือเท่าไหร่ละ ความเร็วหน่อย น้ำมันต้องเข้าอ่ะตอนนี้ เดียวเองน้ำมันผมมา หมดแล้วน้ำมัน น้ำมันเหลือน้อยนะทุกคน โอ้โหดีมีพลังแม่เหล็กดูด จะ 2,000 แล้วครับอีก500ฮะ ไม่รู้จะได้ไหมครับ ตั้งไว้ 2,500 ทุกคน ภารกิจของเราฮะ 2,100 2,100 อยู่ครับทุกคน อ้าวหรือว่าจะจุดเดิมอีกครับทุกคน เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย เกือบทุกคน เอาอีก 50% จะ 2,500 ครับ 2,300 แล้วครับ ไกลครับทุกคน ไกลครับผม ใจเย็นใจเย็นเส้นนี้ใจเย็น สบาย สบาย สบายครับผม ใจเย็น น้ำมัน กี่เม็ดเนี่ย อีกกี่เม็ดทุกคน น้ำมันหมดครับทุกคน คว้า 2,500 ได้ครับ สวยงามครับ 2,500 อีก 10 <coughs> สุดยอด มา เดี๋ยวผมจะ10ล้อมาวิ่งบ้าง จัดอะไรกัน มีปัญหา 10ล้อต้องเน้นความแรงนะ อัดบูทอย่างเดียว ในปัญหา ผมอัดบูทได้ 1,500 ไหมสถิติเดิม ขอ 2,000 แล้วกัน ไปยาวๆ จะไปได้ไกลแค่ไหน10ล้อเรา นี่ขนาดมีบูทนะ ไอ้ด้านนั้นวิ่งเดิมๆเลย บูท2ตัว สถิติเดิม 1,500 ใช่ไหมทุกคน จัดไป คลิปนี้จะยาวๆหน่อยนะ คือพิชิต 2005 ปิดท้ายด้วยรถบัสแล้วกันฮะคลิปนี้ ถือว่าขึ้นได้ ถือว่ามีบูทช่วย ปกติต้องเหินล้อขึ้นนะ ล้อเดียว อ้าว ฝนตกแล้วนี่ อ้าว เหยียบคนอีก คนร่วงแล้ว โอ้ อ้าว มีสิทธิ์หัก มีสิทธิ์หักกลางนะ เป็นอย่างนั้นนะ ต้องใช้กำลังมากฮะอย่างนี้ เพราะว่ารถมันค่อนข้างจะหนัก ต้องใช้กำลังหน่อย ฮะ กระแทกครับผม โอ้โห หน้าลงเมื่อกี้นี้ คือจังหวะที่จะล้ม จังหวะล้มก็ไม่น่าจะล้มถูกไหมฮะ